สวัสดีน้องมีอาสวัสดีน้องมีอาน้องมีอาไปซื้อทุเรียนมาเหรอ มีคนมาวุ่นวายกับแม่นะเอาเธอจะกินทุเรียนเหรอเธอกินได้ที่ไหนล่ะเอามาดู จะดูก็ดู ก็ได้อยู่นะทุกคนน่ะลูกอย่าเพิ่งนะคะอย่าไม่ได้นะคะ ลูกกินไม่ได้นะคะหมากินทุเรียนไม่ได้นะคะ คนจะบอกว่าเป็นชะนีที่แบบว่าเนื้อกำลังดีมากมายเนาะ มีคนอยากกินแล้วหนึ่งน่ากินมากอ่ะดู อุ้ย อันนี้คือชะนีนะไม่ใช่หมอนนะทุกคน นี่นะ กินแล้วนะจ๊ะโอ้ยเอ็นดู เอ็นดูนางนางอยากกิน เดี๋ยวแม่ให้กินนิดเดียวนะ เนี่ย อ่ะขอแม่ ขอก่อน ขอแม่ก่อน เออขอ คือมาตัวใหญ่แท้ อร่อยไหมคะ อร่อยไหม โอเคกินแค่นั้นแหละพอแล้วอ่ะนั่งลง นั่งลงสวยๆนั่งมองแม่ก็พอนะคะคนสวยของแม่ เออนั่งอย่างนั้นแหละบอกว่ามันหมดเร็วมากภายใน5 นาที